จิตที่หนูอยู่ข้างในของหนูเนี่ยหนูเป็นใครหนูก็เป็นแม่ชีอย่างนี้ทุกชาติ
เขาก็ไปบวชมาเหรอ
สึกบวชสึกบวชพระข่มขืนสึกบวชสึกบวชพระข่มขืนอยู่ใช่อยู่เงี้ยทุกชาติ
โอ้ โดนข่มขืนด้วย โอ้โหฉะนั้นอย่าไป
นอนก็กลับไปเหมือนเดิม
เนี่ยมันจะเนี่ย
วนลูปเหมือนเดิมที่ห้องนี้ห้องนี้เรียบร้อย
อืมอมลึกก็เกย
อ่าก็คือมันเป็น
ตาย
ก็คือมันจะ
เนี่ยจะโดน
เขาเรียกสัญญากรรมอ่ะที่มันเป็นจิตที่เราอ่ะ
น่าสงสาร
ทำผิดอ่ะลูกมันก็วนเวียนมาเกิดเนี่ยตอนนั้นก็เกิดเป็นนู่นเกิดเป็นนี่ตอนนี้ก็มาเกิดใหม่
เขาเป็นแม่ชี เขา
ก็ข่มขืนคนมันก็ต้องถูกข่มขืนกลับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวียนอย่างเงี้ยมันไม่มีใครไปตัดสัญญาน้องเขาได้นอกจากอำนาจของบุญแห่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็กลับไปบวชอีก
อืม อืม นี่
คือจนจนวันหนึ่งที่ต้องมาเจอผู้มีญาณอ่ะตัด ตัดสัญญาที่มันเป็นจุดเชื่อมของกรรมของหนูอ่ะเขาเรียกว่าอำนาจกรรมที่มัน
อืม พอหนูรู้แล้วจะต้องสำนึก
ที่มันมันผูกพันธนาการเนี่ยหนูหนูรับอย่างเงี้ยมาสี่ร้อยยี่สิบชาติแล้ว
เนี่ย แล้ววันครูพอดีเลย
โอ้โฮ
อืม
ที่หนูเป็นแม่ชีถูกสึกถูกสึกอย่างเงี้ยอย่าง
ทุกข์อย่างเงี้ย
คนลุก
เงี้ยเนี่ยชาติที่สี่ร้อยยี่สิบเนี่ยหนูหนูมามาตัดขาด
โอ้ยานมาก
หนูมาวันนี้ที่หนูเดินทางจากหนองคายมาวันนี้ก็คือหนูตัดขาดแล้วเพราะหนูมาเจออาจารย์เหมือนกับเป็น
ยานมาก โอ้โฮ
เออ
ครูที่กำลังจะมาตัดภพชาติชาติที่สี่ร้อยยี่สิบหนูออก
อุ๊ยขนลุ
เพื่อไม่ให้หนูไปต่อชาติที่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ก
อืม
จริง
เพราะกรรมจากการเสพจากกับพระมันมันทรมานมาก
อืม คือโดนข่มขืนแล้วก็เสพต่อ
คือ คือใช่
เหมือนปัจจุบันที่เขามีข่าวกันนี่เลย
โดนข่มขืนแล้วเสพต่อ หนูที่อาจารย์จะพูดหนูเป็นแม่ชีในชาติหนึ่ง โดนข่มขืนพอโดนข่มขืนเนี่ยพอด้วยความที่พระเนี่ยหลอกว่าอดีตชาติเป็นอะไรกันก็เชื่อพอเชื่อเสร็จอาเสพเสร็จปุ๊บ
อ่า เหมือนที่ออกโหนกระแสตอนนี้เลย
แทนที่จะ ที่จะหยุดเสพแต่กลับเสพต่อ
อ่า
พอเสพต่อเนี่ย มันก็เลยเป็นกรรม
และเอาเงินของวัดมาด้วยป่ะ
อ่ะก็ต้อง
พระองค์นี้เลี้ยงด้วยไหม
มันก็ต้องเลี้ยงดูอ่ะด้วยด้วยด้วยเงินของฆราวาสที่เขาเอามา
หนักเลย
เป็นลาภสักการะที่สมควรกับการกราบไหว้บูชาพระก็ต้องได้เงิน
ใช่ไม่ได้
อ่ะ กรรมตรงเนี้ยมันก็จะส่งผลให้จิตสัญญาตรงเนี้ยผูกภพถูกชาติหนูก็จะต้องถูกพระข่มขืนทุกชาติอย่างเงี้ย มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชดใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาถึงอยู่แต่ทางฆราวาสเขาอยู่ไม่ได้หนูถามว่าขอให้อาจารย์เจนชี้แนะ
ไม่ได้
เขาอธิษฐานมาตั้งแต่ แล้วเขาเขาส่งจิตมาหาฉันว่าขอให้เจออาจารย์เจนขอให้เจออาจารย์เจนให้ชี้แนะชี้แนะเพราะเขาทุกข์เหลือเกิน
ใช่ค่ะ ทุกข์มาก
ของหลวงพ่อพระไสยอ่ะดลให้เขามา เปิดทางให้มันมันตรงกับวันที่
อืม
ที่สามารถเปิดบ้านแล้วมันมุทิตา
ไม่แล้วจะถึงใกล้
และตั้งครรภ์ด้วย
คือใกล้ถึงสัญญากรรมแล้วใช่ไหม
อุ๊ย
ใช่ตั้งครรภ์ด้วยแล้วต้องทำแท้งออกคำว่าสัญญากรรมหรือภพชาติ
อาจารย์ขนลุก
อืม
เห็นไหมมันมันทรมานใช่
ช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้คือโชคดีที่ว่ามาเจออาจารย์มาเจอพี่ลุงนะคะอาจารย์ก็เมตตาว่าการที่เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราเท่ากับเราบวชใจและ แต่เรายังไม่ได้ปัญญาเนี่ยอาจารย์มองหน้าดูคนที่ออกจากการบวชเนี่ยแสงมันจะพุ่ง เป็นสีขาวออกมาจากตัวแต่นี้รู้เลยว่าการบวชของหนูเป็นการบวชแบบทุกข์บวชเพื่อว่าจะได้ชีวิตดีมันเป็นการบวชแบบโลกิยะ พอพอบวชแบบโลกิยะปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้บวชเพื่อตอบแทนไม่ไม่ทำบาปเลยทั้งปวง ข้อสองอธินาไม่ลักทรัพย์ก็คือไม่คดโกงไม่โกงกินไม่ทำอาชีพที่ที่ไปเบียดเบียนมนุษย์เบียดเบียนสัตว์หรืออาชีพที่เขาเรียกว่า ไปคดโกงหรือไป ไปทำร้ายประเทศชาติสามไม่ผิดศีลข้อสามไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นสี่ไม่มุสาข้อห้าก็คือไม่ดื่มสุราแต่สุราเราไม่ดื่มอยู่แล้วแหละดังนั้นเนี่ยศีลที่พระเจ้าสอนเนี่ยปรับให้ได้แล้วก็ส่วนชีวิตตอนเนี้ยที่มัน
อืม
อะไรมันไม่ดีอำนาจกรรมที่หนูทำไว้ตอนวัยรุ่นนะมันส่งอยู่นะลูก ดังนั้นจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันส่งหนูก็ต้องหนึ่งเลยต้องไปศึกษาคำว่าทางมรรคมีองค์แปดหนูท่องได้ไหมกรรมเยอะแยะเลยชาติเนี้ยแต่ก็ไม่เห็นชีวิตแย่เลยก็ยังกินอยู่มีความสุขสุขสบายร่ำรวย
อืม อืม เพราะบุญเก่ามันยังหนุนอยู่
อันนี้บุญเก่าก็ไม่ค่อยมีแถมบุญกรรมกรรมที่ตอนวัยรุ่นทำก็ทำไว้เยอะ บุญเก่าก็ไม่ค่อยมีมันก็ส่งวัยรุ่นเลยเนี่ยยี่สิบหกก็ส่งเลยชีวิตก็หนึ่งไม่มีงาน
อืม
ไม่มีเงินแล้ว ที่บ้านก็ไม่เข้าใจด้วยนะ อืม ไม่มีใครเลยอ่ะ
ทุกอย่างเลย
คือกัลยาณมิตรไม่ต้องพูดกัลยาณมิตร
เมื่อกี้อาจารย์เพิ่ง ทำกรรมมามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะเขาก็มองว่าเราเพี้ยน
หาทางไม่ออก อืม
กัลยาณมิตรมองเขาว่าไม่เต็ม อืมไม่มีใครคบเขานะคะที่เขาว่าเต็ม
อืม
ไอคนที่พูดคือเขาเห็นลักษณะ
กฎแห่งกรรม
กฏแห่งกรรมคือเขาเห็นหน้าหนูปุ๊บอ่ะเขาไม่คบเลย
มันทำหน้าที่ เขาเรียกอำนาจกรรม
ไม่ต้องรู้จักไม่ต้องถามชื่อชื่ออะไรเห็นหน้าปุ๊บวิชาชีพไปเลย เขาจะกรรมมันจะทำให้มองว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะอ้าวคนมองปุ๊บเฮ้ยนี่ไม่น่าไว้ใจ
อืม
ออกไปเลยเออดูเพี้ยนเพียนจริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรจิตใจเขาดี
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ตรงอยู่ตรงไหนก็ไม่ไม่สุข
มันอยู่ที่ใจเรา
อยู่ตรงไหนมันก็ไม่สุขเขาอยากให้หนูเห็นธรรมะของพระเจ้าว่า
อืม
สุขอยู่ที่ใจลูกหนูต้องดับ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันอยู่ที่ใจเรา
หนูว่าเกิดมาหนูมีอะไรดินน้ำลมไฟใช่ไหมเนี่ยเป็นธาตุของหนูเนี่ยประกอบเป็นก้อนเขาเรียกว่ารูปกายมันมันมีสี่มันมีสี่ธาตุคือดินน้ำลมไฟประกอบลงเป็นก้อนเนี่ยเรียกว่ารูปกายไอ้กรรมในอดีตเนี่ยมันมันส่งผลแค่สามสิบพี่ลุงแต่กรรมปัจจุบันน่ะ คือด้วยด้วยวัยรุ่นด้วยเขาเขาจะเป็นเหมือนก็ไม่ถึงกับเกเรมากอะนะแต่หนูจะเป็นเด็กที่ ปากไวมากไม่ไม่มีใครที่จะใช้ชีวิตแบบฆราวาสได้แบบหนูมันเป็นคือหนูใช้ชีวิตฆราวาสไม่ได้เพราะเจอแต่คน
อืม ใช่
คือน้องเขาจะเป็นลักษณะว่า คือคนน่ะมันมันมีเห็นแก่ตัวแล้วทุกคนก็จะเห็นแก่ตัวกับน้องเขาแปลก
เออ อืมเขาก็รับไม่ได้
เห็น เห็นคนนี้ก็จะอยากจะใช้งานเขาอยากจะใช้งาน
อืม มันนั้นใกล้จะถูกข่มขืนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถามพระใสก่อนนะว่าส่งมาให้ช่วยอะไรนะ ท่านว่าประมาณว่าตอนนี้ยังบวชต่อไม่ได้
กรรมด้วยนะ
ตอนนี้หนูอย่าเพิ่งไปบวชให้ให้บวชที่ที่ที่เคหสถานที่เราอยู่ เพราะตอนคือตอนนี้คือ อยู่ที่ไหนไม่จำเป็นจะต้องไปวัดนะคะเนี้ยชะตาของเขาอ่ะภายในหนึ่งถึงสองเดือนเนี้ยอย่าเพิ่งบวชให้บวชที่บ้าน
อืม อืม เพราะฉะนั้นหนูจะต้องท้องแล้วทำแท้งเนาะ นี่แหละที่อาจารย์เห็น
เหมือนคนทั้งโลก
เป็นเป็นอาชีพรายวันห้ามเป็นรายเดือน รายเดือนก็ทำไม่ได้โดนไล่ออก ก็คือรายวันอาชีพ
ก็พาร์ทไทม์
รายวันก็มีเยอะนะ คือต้องวิธีการตัดกรรม
อืม
ของเขาสามเรื่อง ก็คือไอไอเรื่องสวดมนต์นั่งสมาธิเราทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วเนาะให้เขาสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จ หลังจากที่กรวดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันจะจบ
หลังจากที่สวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญของเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทานศีลภาวนาเสร็จอะหลังจากที่กรวดน้ำแบบทั่วไปแล้วเหมือนที่เราสากลเลยให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ให้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่ต้องทำก็คือ อธิษฐานว่า หากภพหนึ่งชาติใดอ่ะ ข้าพเจ้าอ่ะเคย มีอะไรกับพระ พระสงฆ์ ทุกรูปทุกนามเลย จะจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี
เจตนาที่จะอยู่
เอ่อ ส่งผลให้กรรมตัวเนี้ย มันเป็นวัฏฏะสงสาร กรรมตัวเนี้ยมันเป็นวัฏฏะสงสาร
รับมาแล้วสี่ร้อยกว่า
ส่ง ส่งมาถึงสี่ร้อยกว่าชาติ สี่ร้อยยี่สิบชาติมาถึงปัจจุบันชาติเนี้ยข้าพเจ้า ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตทาง
โลก
โลกและทางธรรมได้เลยอย่างมีความสุข
ต้องจบ
ส่งผลให้ข้าพเจ้าแบบไม่ไม่สามารถใช้ชีวิต
ไม่สามารถใช้ชีวิตทางโลกและทางธรรมได้เลย
ทางโลกและทางธรรมได้ได้เลยอย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
เพราะการ มันเป็นการเสพกับ
เสพกับพระ
พระมันบาป บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้ว
เข้ากับข่าวปัจจุบัน
บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้ว อ่าด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนะคะก็คือระบุเลยวันนี้เราทำบุญอะไรเสร็จว่าหนูวันนี้ได้สวดมนต์
บัดนี้
บทอิติปิโสบทอะไรนั่งสมาธิหรือใส่บาตรด้วยอำนาจบุญเนี้ย ขออธิษฐานตัดกรรม และขอขมากรรมอธิษฐานตัดกรรมและขอขมากรรมที่เคยผิดศีลข้อสามกับพระสงฆ์
แล้วก็ต้องผิดกับที่ทางมีสงฆ์อีก
แล้วก็ที่วัด
โอ้โห
แล้วก็ผิดกับที่วัดเพราะเสพในวัด
โอ้โห
อ่า อ้าวเขาเสพเนี่ยมันก็เป็นเปรต
แล้วก็ไปใช้เงินต้องไปเป็นเปรตเนี่ยแล้วก็ไปใช้เงินใช้เงินของญาติโยมอีก
เป็นเปรต ทำให้ นอนก็ร้อนกินก็ร้อนเนี่ยเขากินก็ร้อนนอนก็ร้อน
มันจะร้อนพระเหลือง
นอนก็โดนโดนทำร้ายร่างกายอ่ะ เหมือนนักโทษเลย เขาอธิษฐานจิตว่าอยากเจออาจารย์เจนให้ช่วยแนะนำทางชีวิตทางสว่างเปิดกรรมให้หน่อยว่าเขา อยู่ทางโลกไม่ได้ปลุกอ่ะจิกเนื้อดึงขา กินอะไรก็กินข้าววันละสิบหกคำ
ซึ่งอาจารย์เจนรู้ในญาณเองเลยนะ <laughs> ต้องละเอียด
กินกับเหมือนอ้วกหมากินแล้วคลุกผสม
อืม
ทุกอย่างรวมรวมกันเป็น เป็นเหมือนกับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ให้พิจารณาอาหารนะสอนไม่เห็นก็ไปอะไรมาเพ่งเล็งคนนี้ก็เพ่งเล็งด้วยสายตาที่ดูหมิ่นเหยียดหยามทั้งทางตรงและทางอ้อม เหล่านั้นก็คือคนที่ มีกรรมผมว่าตอนที่เราเสพกับพาเขาก็เกลียดเรามาในอดีตอะชาตินี้มันก็เป็นแม่ชีก็ต้องมาเกลียดเราอีก
อื ม อืม
เขาก็ต้องรังเกียจ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาอิจฉาหรือหรือไง
อ้าว
หรือเขาอยากจะเป็นเมียพระแทน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น
คือยังไง
คือ
คือหรือเขารู้ว่าทางเนี้ยเป็นเมียพระเขาก็เลยเกลียด ใช่ไหม
ก็คือเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเองอะนิสัยที่ไปกระตุกขาให้เขากินข้าวเหมือนอ้วกหมาคือเป็นตัวเองก็เป็นทำนิสัยอย่างนั้นมาหมด
อ๋อ อ๋อ
เป็นแม่ชีพอเป็นเมียพาแล้วก็เป็นใหญ่ไงจะทำอะไรก็ได้เอาคุณกระตุกขาใครจะให้ใครกินข้าวกับอ้วกหมาทำอะไรก็ก็ทำได้หมดเพราะฉันเป็นใหญ่
อ๋อ อืม เป็นแม่ชีใหญ่
เอาแม่ชีใหญ่มีอำนาจเหนือเพราะว่าเป็นแม่ชีเมียพระเออ
เมียพระ อืม
ไม่เห็นภาพ ดังนั้น
แล้วก็
ตัด ให้ขาดจากกันอ่า ให้ชาติเนี้ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเข้ากับผู้อื่นได้ ด้วยทางมรรคมีองค์แปดต้องพูดคำนี้มาเสริมด้วย เพราะว่าเขาไปอธิษฐานไว้ในอดีตว่าให้ทางไม่มีองค์แปดคุ้มครอง เราต้องพูดอันนี้ และอันที่สอง กรรมที่เจ้าชู้มาก ตอนที่เป็นผู้ชายก็เจ้าชู้เป็นผู้หญิงก็เจ้าชู้ เขาจะมาเกิดมาเป็นลูกเป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่เอา ไม่ไม่รู้พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าตัวเองอยู่ในบ้านกำพร้า
ชาตินี้ก็มากำพร้าอีก
กำพร้า
เนี่ยส่งมากำพร้าอีก
อืมก็คือเป็นเด็กสถานสงเคราะห์อ่ะ อืม แล้วเป็นเด็กสถานสงเคราะห์ก็ตอนอายุแปดขวบก็เกือบกระทำชำเรา
อืม
อืม
ชาติไหนเนี่ย ชาตินี้เลย
ใช่ แล้วก็
จำไม่ได้
อ่าก็คือง่ายว่าหากข้าพเจ้าเคยเจ้าชู้มาเป็นชายก็ดีเป็นหญิงก็ดีเจ้าชู้ส่งผลให้ข้าพเจ้าต้องเป็นเด็กกำพร้าในชาตินี้
อืม อืม อืมอืม เจ้าชู้ทำให้กำพร้าทุกชาติเลยเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไม่ทุกชาติแล้วแต่ว่าเจ้าชู้แบบไหนถ้าเจ้าชู้มาก
เป็นชาติ อืม
ก็ถ้าเจ้าชู้มากถ้าอยู่ในสถานสงเคราะห์คือเจ้าชู้มากเพราะทิ้งลูกทิ้งครอบครัวไงพอทิ้งครอบครัวตัวเองก็ต้องมาอยู่ในสถานสงเคราะห์
อืม
มันมีเจ้าชู้ที่ไม่ทิ้งครอบครัวคือแบบเจ้าชู้แล้วเลี้ยงแบบเมียหนูเมียน้อยอะไรเงี้ยเลี้ยงก็ไม่ต้องมาอยู่ในสถานสงเคราะห์แต่นี่เขาถูกส่งมาอยู่ในสถานสงเคราะห์เลย
อ๋อ เลี้ยงหมด เลี้ยงหมด อืม
แล้วตอนอยู่สถานสงเคราะห์ก็เหมือนนักโทษคนหนึ่งสังเกตชีวิตเราไหมเป็นนักโทษตั้งแต่เกิด น้องคนเนี้ย จริงเขาเป็นดวงนักโทษ
อืม
กินข้าวก็เหมือนนักโทษ
อืมอืม
อย่างเงี้ย ตั้งตั้งแขนอะ กินข้าวตั้งแขนรู้จักไหมที่แบบทหารอะ
อืมอืม
เขาเรียกอะไรตั้งเออ
ที่อย่างเงี้ยฮะ
เออ เขาเรียกนะ
มีระเบียบวินัยหมดขัดฉาก
ขัดฉาก ขัดฉาก ทหารเหรอ อ๋อ อันนี้ก็คือกรรมที่เจ้าชู้มา
ข้อหนึ่งก็เย่เย่ข้อสองก็เย่ สี่ข้อเลยนะครับ
ใช่และก็กรรมที่เป็นผู้คุมนักโทษอีก
โอ้โหนี่ทุกอย่างที่ผ่านมานี่คือหนักๆเท่านั้นนะ
กรรมกรรมสามชาติส่งผลหนักมาก
นักโทษก็หนักเพราะว่าอาจารย์เคยเปิดกรรมมาแล้วคนที่คุมนักโทษ
กรรมที่เป็น
สุดยอด
อ่า ผู้คุมนักโทษเขาจะต้องเป็นนักโทษอย่างเงี้ยทุกที่ มันแยกจากการที่
อืม
ที่โดนข่มขืนนะคือเป็นเป็นเป็นแม่ชีก็จะต้องไปโดนพระข่มขืนอันนี้ก็แยกนะ
อืม อืม นั่นแหละก็ก็ก็สี่อย่างของเขาน่าจะหนักทั้งหมดแหละ
อืม ค่ะกรรมที่ข้าพเจ้าเคยเป็นผู้คุมนักโทษทำให้นักโทษต้องทุกข์ทรมานทางด้าน
ดีที่มาเจออาจารย์ อื
จิตใจและกาย
ม
ข้าพเจ้าขอตัดกรรมสามอย่างเนี้ยที่เป็นกรรมอำนาจกรรม
ต้องกินข้าวไม่
ใหญ่ๆเลย
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกินข้าวไม่
รู้ไหมกรรมเนี้ยส่งผลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ยังไม่ยังไม่ถึงร้อย
โอ้โห
นี่เขารับมาแค่
สิบยังขนาดนี้
เนี่ยเนี่ยเขาโดนขนาดนี้ รับสามสิบอีกเจ็ดสิบยังไม่ได้รับเลย
โอ้โหสี่สิบก็หนักกว่านี้อีกนะ
อืม
ถ้าไม่เจอ
ใช่
นี่ถ้าไม่ยอมทำ
แต่ที่อาจารย์บอกให้ผ่านพ้นสองเดือนนี้ไปก่อนเพราะว่า
ให้ใคร
ยังไม่ได้
สามข้อหรือสี่ข้อ
สามข้อหลัก
ข้อที่สี่
สามสามค่ะฉันไม่ได้บอกสี่อ่ะคือข้อข้อที่หนึ่งที่แม่ทวนเนาะที่ว่าเป็น
สามเองแค่ ข่มขืน
อ่า
แล้วก็
มีอะไรกับพระ
อ่ามีอะไรกับพระ
อ่า
ข่มขืนตอนแรกโดนตอนแรกตอนหลังก็เจตนาเลย
แล้วก็เจ้าชู้ ใช่ไหม แล้วก็เป็นผู้คุมนักโทษขอให้กรรมที่ทำทั้งสามข้อเนี้ย
เจ้าชู้ ผู้คุมโทษ อืม
อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมกับข้าพเจ้าในชาตินี้
อืม
ให้ข้าพเจ้าใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนและไม่มีตัวตน
เป็นอโหสิกรรม
ว่าไปบวชแล้วชีวิตจะดีขึ้นไง แต่กลับเจออย่างเงี้ยโอ้โห
อืม พีคกว่าเดิมอีก
เหมือนหนีเสือป่าจระเข้กรรมของเขามันมันไม่สิ้นสุดเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่
อืม
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเหมือนกับว่า
รอทวงแค้นอ่ะ
คืออำนาจของกรรมอ่ะมันทำหน้าที่ที่ทำไง
อืม
มันก็ถ้าหนูไม่ตัดกรรมสามอย่างเนี้ยที่อาจารย์พูดอ่ะ
ใช่ เสร็จ
มันก็จะส่งให้ดูดเข้าไปที่เดิมแล้วตอนเนี้ยให้บวชใจก่อนลูก
อืม
คือตอนเนี้ยคือการ ที่ที่หนูเป็นเป็นแม่ชีเป็นทางเดียวที่หนูไปเพราะว่ามันเป็นนิสัยเดิมหนูต้องเข้าใจว่าสัญญา
อืม
นิสัยเดิมมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนนิสัยเดิมไม่ได้
เห็นไหมถ้าเป็นคนอื่นนะถูกทารุณกรรมอยู่
อันนี้พูดถึงให้เห็นภาพว่าพวกเนี้ยเขาก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งอยากจะมีชีวิตที่ดี
อืม อืม
แต่ไม่มีใครมีความคิดว่าอยากจะบวชตลอดชีวิตไม่มี
อืม
เพราะเขาไม่มีนิสัยเดิมติดมา ถ้านิสัยเดิมอยากเป็นพระ
อืม
ก็อยากจะเป็นพระอย่างเดียว เพราะหนูผ่านทางโลกมาแล้ว หนูก็กิ้งไปกิ้งมาร้อน กินข้าวก็มีความสุข ดูซีรีส์ก็มีความสุข ดูหนังก็มีความสุข ดูมือถืออะไรหนูก็ต้องไปบวช แต่บวชแล้วหนูมีความสุข อ่าแต่บวชแล้วก็มาเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น
อืม ก็ไม่มีความสุข
อ่าก็ก็ ก็ ก็ทนสารพัด อันนี้ที่เล่านี่เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่อีกที่ไม่เล่าอีกเยอะแยะเลยน้องเขาเจอมากกว่านั้นพี่ลุง
อืม
กินน้ำยังผิดอ่ะ ถึงบอกว่ากรรมมันไม่ได้เลือกอายุ มันไม่ได้เลือกว่าจะต้องชดใช้เมื่อไหร่แล้ว
อืม
อันนี้อดีตแต่สามสิบ และกรรมในปัจจุบันยังไม่ได้นับนะ
เจ็ดสิบยังอยู่อีกเยอะนะ
กรรมในปัจจุบันที่จะต้องส่งอีกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตอนเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ส่งอีกเนี่ย
อืม
อืม ที่เห็นว่าคือไม่อยากจะดับศูนย์ทั้งหมด คือไม่อยากทำอะไรเลย แต่ภาพของพระพุทธเจ้ามันขึ้นมาในวาระจิตทำให้หนูคิดอยากจะออกบวช
ใช่
ที่อาจารย์พูดว่า แสงธรรมของพุทธเจ้าอ่ะ ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ที่หนูเคยเป็นแม่ชีดีมา มีดี มันก็มีข้อดีด้วยที่ว่าไอ้กรรมที่เรา
อืม
มีอะไรกับพระมันก็ส่วนหนึ่ง แต่กรรมที่เป็นแม่ชีดีมันก็มี มันเขาแยกกันนะลูกที่ว่าไม่ใช่ว่า
อ่า คือเขาเรียกบุญส่วนบุญ
มีอะไรกับพระแล้วจะบาปไปทั้งชีวิต ไม่ มันก็มีส่วนบุญที่ทำวัดเช้าวัดเย็นปฏิบัติธรรมมามาก แต่ที่หนู หนูบวชมาเนี่ยหนูทั้งชีวิตหนูอายุยี่สิบกว่าเนี่ยหนูหนูบวชมาตลอดเลย บวชมาแต่ก็ แต่หนูก็ยังมีความรู้สึกว่าปัญหาคือหนูไปยึด
นี่พระที่บอกกำลัง มีข่าวอยู่นี้
พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ายึด
ตอนแรกก็โดนข่มขืนตอนหลังก็สมยอม
หนูไปยึดว่าคนคนนี้เป็นแม่แม่บุญธรรมไง ไปยึด ไปยึด เขาเรียกว่า
อืม
ยึดใน
ยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็น
ในการปรุงของจิตว่าคนนี้คือแม่บุญธรรม ไม่มีในโลก แม่จริงๆของเราอ่ะ ก็เป็นสิ่งสมมุตินะลูก คือมีบุญและกรรมมาสัมพันธ์ต้องทำให้มันเป็นแม่ลูกกัน จริงๆแล้วทุกอย่างต้องตัด เพราะว่าตายไปแล้วเนี่ย
อืม
แม่ก็ไม่ใช่แม่เราแล้ว ตายไปแล้วคนนี้ก็ไม่ใช่พ่อเราแล้ว คือการที่พ่อแม่ให้กำเนิดเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า
พอเราไปผูกปุ๊บเสร็จเลย
มีบุญและกรรมร่วมกันทำให้เป็นแม่ลูกกัน จริงๆแล้ว มันไปยึดว่าเป็นแม่ลูกไม่ได้ พ่อลูกไม่ได้ แต่นี้หนูไปยึดว่าแม่คือแม่บุญธรรม หนูก็เลยต้องกลับไป ไปขอขมา รู้สึกว่ามันยังติดอยู่ในใจไง แต่ยังไง ยังไงกรรมของหนูอ่ะ มันต้องกลับไปที่เดิมอยู่แล้วแหละ มันเลี่ยงไม่ได้ อ๋อกรรมมันก็รับอยู่ดี
กรรมมันจะทำให้เรา
มันก็กลับไปเดี๋ยวก็สุดท้ายอ้ามามา แล้วก็ไปโดนอย่างเงี้ย ไปโดนเหมือนเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วพอนั่นน้องก็สึกออกมาอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเดิมมันจะวนวนอยู่อย่างเงี้ยเข้าใจมันมันเหมือนคล้ายๆหนังอะ
เป็นเลย สึกบวชสึกบวชอย่างนี้
ศึกบทที่อาจารย์บอกมันจะเหมือนเดิมทุกชาติ จนกว่ากรรมสามข้อที่ที่เอ่อกัลยาณมิตรช่วยกดเนี่ย
อืม จะเบาบางที่อาจารย์ให้จดไปนะ
มันจะถูกลบล้างด้วยอำนาจแห่งบุญ
เขากรรมหนักๆทั้งนั้นเลย
อืม
ก็คือเสพเสพกับพระใช่ไหมเป็นนักเอ่อเป็นผู้คุมนักโทษเด็กกับพระในชาตินี้
เป็นกรรมที่เบียดเบียนคนน่ะ แล้วก็ผิดศีลข้อสาม ตอนที่เป็นผู้คุมก็เบียดเบียนคนแล้วก็ตอนเสพกับพระก็ผิดศีลข้อสาม
อืม นักโทษ
แล้วตอนเป็นผู้ชายก็เจ้าชู้
จริงที่ที่อาจารย์ดูกรรมมาทั้งหมดอะไอ้ไอ้นักโทษก็หนักครับ
เชยได้ค่ะ
พอเรารู้แล้วไง รู้แล้วหนักมันจะเป็นเบา
จริงๆแล้วบุญกุศลที่หนูเป็นแม่ชีมาหลายปีเนี่ยมันชดเชยไประดับหนึ่งแล้ว ไม่นั้นไม่นั้นหนูโดนมากกว่านี้แล้วค่ะนี่ขนาดหนูเป็นแม่ชีหนูยังเจอ ตำหนิขนาดนี้เลยเนาะแต่ก็ถ้าไม่เป็นก็ยิ่งกว่านี้อีก
แต่เพียงหนูไม่รู้กรรม